โอ้ยเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับเกมที่มีชื่อว่า คุกกี้รัน คิงดอมดอมดอมก่อนอื่นพอเห็นเกมนี้บอกเลยว่าภาพสวยมาก แล้วพอลองมาเล่นเนี่ยสนุกมาก หลายคนต้องรู้จักอยู่แล้วคุกกี้รันนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักคุกกี้รัน เพราะว่ามันดังแบบว่าดังมากไงดังมาก แต่ว่าคุกกี้รัน ในที่เราเคยเล่นมาเนี่ยก็จะเป็นคุกกี้รันที่วิ่งเก็บของเก็บเยลลี่ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คุกกี้รันคิงดอมเนี่ยจะเป็นคุกกี้รันแนวใหม่นะครับผมที่เขาจะมี2 part ใหญ่ๆ part แรกก็คือ part ของการสร้างอาณาจักรของคุกกี้ ส่วนอีก part หนึ่งอันนี้เป็น part เอาใจแบบว่าผู้เล่นสายอึดถึกชนนะก็คือ part ของการจัดทัพต่อสู้ อันนี้เป็น ตัวละครแห่งความภาคภูมิใจของผม ใครมีตัวระดับนี้บ้างฮะส่งมาขิงกันได้นะผมมีตัวนี้นี่คุกกี้รสเอสเปรสโซ่ตอนนี้ดาวเต็มแล้วด้วยนะฮะแล้วเป็นเวล50นะครับนอกจากนี้ยังมีตัวนี้ด้วย คุกกี้แวมไพร์นะครับแล้วยังมีอีกมากมายหลายตัวเลย ตัวนี้น่ารักหน่อยคุกกี้รสนมคิกคุคิกคุใครมาสายแบลก็ต้องตัวนี้เลยนะฮะอ่ะไม่ว่าจะไปเจอทีมไหนเนี่ยผมมั่นใจว่าปราบได้ทุกทีม แต่อย่างที่บอกตอนนี้บ้านเมืองผมเนี่ยมันยังไม่ค่อยสวยงามแบบว่ามุ้งมิ้งเท่าที่ควร เดี๋ยวไปดูเพื่อนบ้านดีกว่า บอกเลยว่าคนที่เล่นเกมคุกกี้รันคิงดอมนะมีทั่วโลกนะไม่ได้มีแค่คนไทยเห็นไหมบ้านเมืองของเขาเนี่ยมี item หรือว่ามีสิ่งปลูกสร้างอะไรที่มันน่ารักแล้วแบบว่า น่าจะเลียนแบบมาสร้างในเมืองของเราบ้าง เดี๋ยวดูว่าเมืองเขาเป็นยังไงบ้างนี่ กดไอเยี่ยม มาแล้วดูซิว่าเมืองเขามีอะไรบ้างนะฮะไอ้เขามีกังหันลมนี่ก็สวยเหมือนกันนะ อ๋อโหนี่ปราสาทเขาใหญ่มากเลยนะครับนี่อันนี้เขามีหอดูดาวนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะเอามาไว้ที่เมืองผมเรือบินครีมฮอนนะครับผมลูกแก้วโลกหิมะแห่งฤดูหนาวนิรันดร์แต่ว่าอันนี้ก็ต้องมีนะน่าสนใจ บ้านผีสิงสุดสยอง สยองตรงไหนเนี่ย อันนี้น่ารักบอลลูนเยลลี่หมี เอ้ยนี่ก็น่ารักเยลลี่หมียักษ์วันพักปิกนิกนะครับผมเพราะอะไรอ๋อมันมีตะกร้าปิกนิกด้วย ชิงช้าสวรรค์หลากสีนะครับแต่สำหรับผมแล้วมันคือชิงช้าสวรรค์เก่าหลัด นี่ชอบนะเดี๋ยวผมจะเอาเหมือนกันนะเครื่องสุ่มลูกบอลนะฮะหรือว่าเครื่องตู้กาชาปองนั่นเองทีนี้เราไปดูเมืองของคนอื่นมาแล้วใช่ไหมเราก็จะเอาไอเดียของเขาเนี่ยมาสร้างเมืองของเราบ้าง แต่ว่าเท่าที่ไปดูมานะผมว่า ไอเมืองของคนอื่นนี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะสร้างสวนสนุก เป็นความฝันของผมเลยนะความฝันอันสูงสุด เราจะทำการบูรณาการเมืองเราขึ้นมาใหม่ เมืองยุคใหม่ของเราต้องมา คนสร้างร้องไห้แล้วตอนนี้เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้นะเราปู กระเบื้องเป็นกระเบื้องอัลมอนด์แข็ง เพชรของผมมันยังไม่พอผมต้องการเพชรมากกว่านี้นะครับผมจะไปสู้หรือไม่งั้นผมก็จะจ่ายตังค์นะครับผมจะโอนตังค์เข้าไปซื้อเพชรมาเพราะว่าผมใจร้อนอุ้ยเมื่อกี้สร้างชิงช้าสวรรค์ประมาณเพชรใช้ประมาณ 5,000 อุ้ย 1,400 บาท คุ้มเหมือนกันนะต้องสู้หลายทีนะแต่ว่าอันนี้คือกดโอนปุ๊บเดียวนะ มาเลยนะชิงช้าสวรรค์นะ น่าสนใจนะ อันนี้สู้ช้านะ อันนี้โอนเร็วนะ โอเคอ่ะก็ไปสู้ได้นะครับงั้นผมไปสู้ก่อนแล้วกัน โอ้โหเมื่อยมือเลยนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยไปลงดันมาเป็นประมาณ100 รอบ 1,000 รอบตอนนี้ผมก็ได้เพชรมาอยู่ในมือและผมก็นำเพชรตอนนี้มาสร้างเมืองที่ยิ่งใหญ่ของผมขึ้นมา ไม่เชื่อเหรอ ไม่เชื่อถูกแล้วเพราะว่าผมจ่ายตังค์ไปครับยอมรับเลยดีกว่าคือต้องยอมบ้างเล็กน้อยนะเพื่อให้เราสร้างอาณาจักรได้สำเร็จรวดเร็วขนาดนี้มาดูครับว่าจากม้าหมุนเล็กๆของผมที่สร้างเป็นอันแรกตอนนี้เมืองของผมเป็นแบบนี้ ว้าว ยิ่งใหญ่มากๆในที่สุดเมืองของผมก็มีชิงช้าสวรรค์เก่าลัดเรียบร้อยแล้วเป็นความภาคภูมิใจ น่ารักมากมาดูฮะนี่ เจ้านี่ก็คือชิงช้าสวรรค์หลากสีนะฮะนอกจากนี้ครับยังมีนี่ ตู้สุ่มกระชับปองหรือว่าเครื่องสุ่มลูกบอลนะครับซึ่งผมก็ตั้งเอาไว้นะฮะแล้วก็ลายล้อมไปด้วย บ้านคุกกี้นะครับกลายเป็นหมู่บ้านคุกกี้นะครับที่มาเสริมให้ตู้กระชับปองเนี่ยมันดูเด่นแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับนี่อันนี้ก็เจ๋งมากๆเลยนะครับลูกแก้วโลกหิมะแห่งฤดูหนาวนิรันดร์ไม่ใช่ว่ามาตั้งสวยๆอย่างเดียวนะไม่ได้มาตั้งเก๋ๆอย่างเดียวแต่มันยังเพิ่มพลังป้องกันนะฮะให้กับทีมของผมด้วยก็ยังมี นี่ รูปปั้นสิงโตเยลลี่ในฝันนะครับเลเวล10แล้ว max และตอนนี้มาดูกันต่อตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าคาเฟ่เทอเรียมใครชอบกินไอติมก็แวะมา โซยกันได้นะครับ นี่นะครับปราสาทจอมมารสุดอลหม่านตอนนี้เลเวล10แล้วด้วยนะครับก็จะลดความเสียหายให้ทีมอีก 15% นะครับแล้วก็มีบ้านผีสิงสุดสยองมาดูนี่ดีกว่าอันนี้เป็นไฮไลท์ที่อยากจะ นำเสนอแล้วก็อวด กับชาวโลก ก็คือนี่เลย ไม่รู้มีใครทำหรือเปล่านะฮะอันนี้เรียกว่าคุกกลางน้ำนะครับผมสร้างเอาไว้เพื่อเอาไว้จับคุกกี้ต่างๆที่นี่เห็นไหมเดินเพ่นพ่านอยู่ในเมืองไอ้พวกขี้เกียจไม่ยอมเข้าโรงงานนะฮะแล้วก็ขังไว้เป็นคุกกลางน้ำไม่ให้มันไปไหนได้นะครับ ก็เป็นความสุขเล็กน้อยนะครับอาจจะดูเหมือนโรคจิตแต่ลองทำดูสนุกดี <laughs> ไหนมีใครอยากเข้าคุกบ้างไหมฮะทีนี้เมืองของเราเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมนะถ้าเกิดว่าใครอยากมีเมืองที่สวยงามก็ไปลงดันบ่อยๆไปสู้บ่อยๆเก็บเงินเก็บเพชรเก็บเหรียญบ่อยๆถ้าใครใจร้อน จ่ายตังไปเรียบร้อยเชลๆได้เมืองมาสร้างเมืองสวยๆออกมาไปอวดชาวโลกได้นะครับทีนี้เราก็มาลง PVP นะก่อนอื่นก็ต้องเลือกทีมที่เราจะสู้ด้วยใช่ไหมแต่ตอนนี้เรามั่นใจเลยว่าทีมเราอะ คือซุปเปอร์แกร่งแกร่งแบบแสบๆแล้วตอนนี้เทพบอย ปกรณ์จะเทพจริงหรือเปล่าลุย อ้าว Kingdom Arena นะครับ
ซึ่งการสู้ก็จะเป็นโหมด auto ใช่ไหมเราก็สามารถปรับความเร็วได้ถ้าเราอยากให้มันเร็วหรือช้าแค่ไหนทีนี้ถ้าเราอยากรู้ skill สวยๆเนี่ยเราก็ปรับไปที่คูณ1แล้วกัน นะตอนนี้ลงโชว์ ไปครับนี่เจ้าโอ้โหอ่านไม่ทันดูไม่ทันเลย
ชนะแล้ว ชนะอย่างว่องไวรวดเร็วเฮ้ย ภายใน3เพลงดาบเท่านั้น ทีมของผมก็ชนะเรียบร้อยอย่างนี้มันจะท้าทายอะไรครับงั้นเดี๋ยวเราต่อให้เขาหน่อยนะเราเอาตัวสมุนไพรออกนะ ก็คือเราไม่เน้นฮิลไม่เน้นป้องกันแล้วเน้นบุกอย่างเดียวเลยตัวที่มาแทนตัวนี้ก็คือคุกกี้ dark choco เข้มๆไปเลย ไปลุยกันเลยดีกว่าไปครับ
เจอทีมลูเซียช่วย โอ้มันก็ใหญ่เลยนะที่เรานะครับที่เราใส่อะไรตอนนี้แล้วไอ้ย่าเห็นไหมนี่คือ ของจริงเลยที่เป็นอย่างนี้เลยนะคือพอ
อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเวลาถ้าเราจะไปเกรียนกับใครจะไปสู้กับใครนะครับจะไปข่มใครจะไปขิงใครนะครับทีนี้เราจะไปสุ่มกาชากันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวละครตัวไหนที่ผมยังแบบว่ายังไม่ได้และตามหามานานก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนี่ตะลุงของเราก็คือคุกกี้รสอัลมอนด์นะตัวนี้เป็นตัวทีเด็ดของเกมนี้เลยซึ่งเนี่ยเดี๋ยววันนี้ ด้วยเพชรที่มีอยู่10,000 กว่าอันเนี่ย ผมจะต้องเอาตะลุงมาให้ได้ ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเอาไปสุ่มกันเลยดีกว่าพอดีว่าเรามีเพชรเยอะเราสุ่มทีละ10 ครั้งไปเลยซัดไปทีละ 3,000 อันเลยนะครับผมมาดูกันว่าสุ่ม10 ครั้ง เราจะได้ตะลุงนี่มาหรือเปล่า ลุย ยายว่าไงยายเอ้ยปิ๊งอันนี้แสดงว่าได้ตัวละครพิเศษนะอันนี้ได้ตัวละครพิเศษนะครับทุกคนเตรียมตัวได้เลยได้เลยทุกคนได้เลยทุกคน ได้เลย เริ่ม ฮัช ฮัช แรง มาแล้วตะลุงเผยโฉม ลุงไม่มา ไม่เป็นไรยังมีลุ้นต่อ มาอีกหนึ่งตัว ยังไม่มาตัวหน้าต้องมาตัวหน้าต้องมา ครั้งสุดท้ายเพราะเราเหลือเพชรอยู่แค่300เราจะสุ่มได้แค่อีกทีเดียวจะเป็นการบอกว่าชี้ชะตาว่าตะลุงรสอัลมอนด์จะมาอยู่กับเราหรือเปล่า ทุกคนพร้อมแล้วกดพร้อมๆกัน1 2 3ไปกดตังค์มาให้หน่อย ไม่ได้นะสรุปคือเกลือล้วนๆเลยนะครับไม่ได้ตัวที่เฝ้าหาอยู่ไม่เป็นไร ผมก็จะเฝ้าหาต่อไป เพราะผมยังมีเงินอยู่ผมก็จะไปซื้อเพชรมาแล้วก็มาสุ่มเรื่อยๆนะครับแต่วันนี้พอแค่นี้ก่อน <laughs> นะเอาเป็นว่าอันนี้ก็คือให้ทุกคนได้มาสุ่มกันสนุกๆนะเพื่อตามหาตัวละครลับๆที่แบบว่าเรายังไม่มีแต่ว่าตอนนี้คือของผมมันก็อัตรามันอาจจะยากหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมขาดแค่2ตัวแล้วตัวที่ผมอยากได้ก็คือตะลุงนี่แหละนะครับโอเค ตอนนี้ ผมก็ค่อนข้างพอใจกับเมืองผมแล้วนะเมืองก็ดีตัวก็ดีอ้าวถ้าใครที่สร้างอาณาจักรของตัวเองเสร็จแล้วนะครับแล้วมั่นใจว่าอาณาจักรของตัวเองเนี่ยมันเจ๋งแน่นอนนะครับ ง่ายๆครับเวลาโพสต์ลงโซเชียลนะครับ Instagram หรือว่า Facebook เนี่ยก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ CookieRunKingdom TH นะครับรวมถึงแฮชแท็ก บิ้วด์ด้อมให้โลกรู้นะครับลงมาแล้วแชร์มาอวดกันหน่อยว่าเมืองของคุณเนี่ยเจ๋งเท่าเมืองของผมหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้ผมมั่นใจว่าเมืองของผมเจ๋งสุดแล้วนะฮะไปบิ้วมาสู้กันหน่อยชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาดาวน์โหลดเกมนี้กันด้วยเพราะว่าเกมนี้บอกเลยว่าเล่นกันได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผู้ชายก็ชอบผู้หญิงก็ชอบนะฮะเพราะว่าเมืองเนี่ยมันก็มีธีมให้เลือกจะเป็นเมืองเท่ๆหรือเมืองแบ๊วๆนะครับผม ดาวน์โหลดได้ง่ายครับไปที่ Play Store หรือว่า App Store ครับแล้วก็ search เลยนะครับ CookieRun Kingdom นะฮะรวมถึงสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับง่ายๆนะครับนี่เราขึ้น QR code มาให้แล้วนะครับแค่คุณสแกนปุ๊บนะครับก็ดาวน์โหลดได้เลยที่สำคัญครับดาวน์โหลดฟรี เพราะฉะนั้นทุกคนนะฮะโหลดมาเล่นกันได้นะครับใครต้องก็ตามนะฮะที่เด็กๆเนี่ยเคยใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งเราอยากจะมีเมืองเป็นของตัวเองอยากจะสร้างเมืองนู้นเมืองนี้ตามจินตนาการของเรานะครับเกมนี้พลาดไม่ได้เลยครับ CookieRun Kingdom ครับ เอาละครับก่อนผมจะไปนะฮะผมมีข่าวล่าสุดมาบอกทุกคนเลยนะครับตอนนี้ครับทาง CookieRun Kingdom ครับเขามีการอัพ patch ใหม่นะครับปกเกมเป็นปกใหม่นะครับสวยงามมากๆเลยและมาพร้อมกับตัวละครอีก3ตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่อันนี้เป็นสายแบลนะครับคุกกี้รสลูกเกดดำอันนี้ก็แบบว่าดูเท่ๆ cool ๆหน่อยแต่ตัวสุดท้ายนี่แหละอันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับสำหรับคุกกี้เพียววานิลานะครับไม่ว่ายังไงตัวนี้เนี่ยคือต้องสุ่มมาให้ได้จะมีเพชรเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งนะครับต้องเอามาให้ได้นะครับตัวนี้ นอกจากตัวละคร 3 ตัวครับ ยังมีปราสาทใหม่มาด้วยนะครับ ที่จะมาเพิ่มอีก 2 episode รวมเป็น 10 episode เพราะฉะนั้นเท่าที่ผมพูดมาเนี่ย มันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะ ที่จะให้ทุกคนไปโหลดเกมนี้มาเล่นครับสำหรับ CookieRun Kingdom ครับ พลาดไม่ได้ สนุกมากเลยนะครับ จริงๆ เดี๋ยวผมขอตัวไปสุ่มก่อนนะฮะ <laughs> หมดเพชรไปหลายพันแล้ว ยังไม่ได้เลย